إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله. لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย พึงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด พึงเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะความยำเกรงและก็เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะนำทางเราไปสู่ ทางออกเมื่อเจอกับปัญหา และก็ความเกรงกลัวและก็ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทำให้ชีวิต ที่สับสนวุ่นวาย หรือชีวิต ที่เจอแต่ความยากลำบากนั้นเจอ ได้เจอกับความง่ายดาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ว่ามันยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจา และใครที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขามีทางออกว่ามันยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมินอัมริฮิยุสราและใครก็ตามที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทำให้การงานของเขาหรือว่าชีวิตของเขานั้นง่ายดาย พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ทุกวันนี้ นะเราได้ยิน ข่าว เกี่ยวกับความวุ่นวายต่างๆหรือข่าวเกี่ยวกับฟิตนะห์ต่างๆอย่างมากมายนะเราจะได้ยิน ไม่เว้นแต่ละวันนะไม่ว่าจะเป็นความวุ่นวายในเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของการเมืองหรือเรื่องของสงคราม หรือแม้แต่เรื่องของภัยพิบัติต่างๆเราจะได้ยินทุกวัน แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะได้ยินเรื่อยๆ แล้วก็มันก็จะหนักขึ้น นั่นก็เพราะว่า วันกิยามะห์นั้น ใกล้เต็มที่แล้ว พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ลาตะกูมุสซาอะห์ วันกิยามะห์จะไม่เกิดขึ้น ฮัตตายักบิดุลยุกบดัลอิลม์จนกว่าความรู้นั้น จะถูกยกออกไป วะตักซุรุน อัซซะลาซิน แล้วก็แผ่นดินไหวนั้นจะเกิดขึ้นอย่างมากมายวะยะตะกอรบุซซะมาน แล้วก็เวลานั้นจะกระชั้นชิดขึ้นเรื่อยๆนะก็คือเวลาจะผ่านไปไว วะตัซฮะรุลฟิตัน แล้วก็ฟิตนะห์นั้นจะมีมากมาย อย่างที่เราเห็น นะไม่ว่าจะเป็น สงครามนะใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเราจะได้ยินข่าวเรื่องนี้บ่อยมาก ยิ่งช่วงนี้นะก็ยิ่งเกิดขึ้นบ่อยนะหรือแม้แต่ความวุ่นวายในเรื่องของ การเมืองนะหรือเรื่องของเศรษฐกิจ หรือแม้แต่เรื่องของโรคระบาด หรืออุบัติเหตุต่างๆเราจะได้ยินอย่างมากมาย หรือแม้แต่ภัยพิบัติ เดี๋ยวน้ำท่วม เดี๋ยวแผ่นดินไหวเดี๋ยวพายุเข้า นะเราจะได้ยิน บ่อยขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ฟิตนะห์ที่ อันตรายที่สุดนะก็คือศีลธรรมของผู้คน ลดลงเรื่อยๆนะท่ามกลาง อุดมการณ์ต่างๆที่ผิดเพี้ยนก็มากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ทุกวันนี้ฟิตนะห์หรือว่าความวุ่นวายนั้น มันถาโถม เข้าหาเราเหมือนกับเกลียวคลื่น นะไม่เว้นแต่ละวันเดี๋ยวก็มีเรื่องนั้นเดี๋ยวก็มีมีเรื่องนี้ให้เราได้ กังวลหรือวิตก ท่ามกลาง คลื่นของความวุ่นวายเหล่านี้ ผู้คนก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งนะ ถูกกลืนกินไปกับฟิตนะห์เหล่านั้น นะเมื่อมีฟิตนะห์ใดเกิดขึ้นนะชีวิตของเขาก็จะเริ่มวุ่นวายมากขึ้นนะชีวิตของเขาก็จะ หวั่นวิตกกับสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้น ส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง ไม่ว่าฟิตนะห์จะแพร่กระจายไปทั่วทุกหนแห่งก็ตาม แต่ว่าเท้าของเขาก็ยังมั่นคงนะยืนหยัดวิถีชีวิตของเขาก็ยังไม่เปลี่ยน สองบุคคลเหล่านี้ก็คือผู้ที่ หนึ่ง เป้าหมายของเขานะผู้ที่ จมหายไปกับฟิตนะห์ก็คือคนที่เป้าหมายของเขานั้น ตั้งผิดที่ นะส่วนคนที่ไม่ว่าฟิตนะห์จะเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ก็ตามแต่เท้าของเขาก็ยังคงมั่นคงนะคนเหล่านี้ก็คือคนที่วางเป้าหมายของเขาถูกที่นะเข็มคิดเข็มทิศของเขาชี้ไปยังทางที่ถูกต้อง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกให้เราฟัง นะถึงเป้าหมายของชีวิตของคนสองคนด้วยกัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า มันกานะ อัลมันกานะติลอาคิเราะห์ฮัมมะฮู ใครก็ตาม ที่อาคิเราะห์หรือว่าโลกหน้า เป็นสิ่งที่เขากังวล เป็นสิ่งที่เขาห่วง ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเขาการออกไปทำมาหากินนะเขาจะคิดอยู่เสมอว่าเขาจะทำอย่างไร ให้อาคิเราะห์ของเขาดีขึ้นเขาจะทำอย่างไรเขาจะต้องทำมาหากินอย่างไรนะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยเขา คนเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะท่านนบีบอกว่าญะอะลัลลอฮุกีนาฮูฟีกัลบิฮิ คนที่ตั้ง เป้าหมายของเขากับอาคิเราะห์ ไม่ว่าเขาจะใช้ชีวิตในดุนยาใน สถานการณ์ใดก็แล้วแต่หรือในตำแหน่งหรือหน้าที่ใดก็แล้วแต่แต่เขาทำเพื่ออัลลอฮ์ถ้าว่าเป้าหมายของเขาเพื่ออัลลอฮ์เนียตของเขาเพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ ความพอเพียงนั้นมีอยู่ในหัวใจของเขา นะไม่ว่าการทำมาหากินของเขาจะลำบากแค่ไหนแต่เขาก็รู้สึกพอ วะญะมะอะละฮูชัมละฮู และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้การงานต่างๆของเขานะท่ามกลางฟิตนะห์ที่มันมีมากมายหลายอย่างนะความวุ่นวายที่มันถาโถมเข้ามา แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้งานของเขาทั้งหลายนั้น ง่ายได้นะอัลลอฮ์จะรวบรวม สิ่งที่เขาต้องทำสิ่งที่เขาจะต้องทำไม่ว่ามันจะมากมายแค่ไหนแต่อัลลอฮ์จะช่วยให้มันง่ายได้ วะอะตัตฮุดดุนยาวะฮิยรอกิมะห์ และถึงแม้ว่าเนียดที่เขาทำนั้นเพื่ออาคิเราะห์ แต่ดุนยาที่เขาจะได้นั้น ดุนยาจะมาหาเขาในสภาพที่ต่ำต้อย คือเขาไม่ต้องลดเกียรติหรือสูญเสียความเป็นมนุษย์ของเขาเพื่อให้ได้ดุนยามานะเขายังรักษาเกียรติของเขาได้ นะในขณะที่ดุนยานั้นจะมาหาเขาในสภาพที่มันยอมศิโรราบนะหรือในสภาพที่ดุนยานั้นต่ำต้อย กลับกันอีกคนหนึ่งมันกานะติดดุนยาฮัมมะฮู แล้วใครก็ตามที่ดุนยานั้นเป็นสิ่งที่เขาห่วงมากที่สุดหรือว่าเนียดของเขานั้นเพื่อดุนยา เพื่อที่จะตอบสนองความปรารถนาของเขาเพื่อที่จะตอบสนองความอยากหรือความสุขของเขาในดุนยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะญะอะลัลลอฮุฟักเราะฮูบัยนะอัยนัย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้ในสายตาของเขานั้น มีแต่ความยากจน มีแต่ความไม่พอนะไม่ว่าเขาจะร่ำรวยแค่ไหนก็ตามเหมือนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกในอีกหะดีษหนึ่งว่า ลูกหลานของอาดัมนั้นถ้าหากว่าเขาได้ หุบเขาสองหุบเขาที่มีที่เต็มไปด้วยทรัพย์สิน สิ่งที่เขาจะตามหาต่อไปก็คือหุบเขาที่สาม แล้วก็ไม่มีอะไรจะเติมเต็มความอยากของลูกหลานของนบีอาดัมได้หรือไม่มีอะไรจะเติมเต็มความอยากของมนุษย์ได้ ยกเว้นดินเท่านั้นก็คือความตายเท่านั้น ที่จะทำให้เขารู้สึกพอนะถ้าก็คนที่เนียดของเขาทำอะไรก็แล้วแต่ฉันจะต้องได้ประโยชน์ในดุนยาฉันจะต้องมีความสุขในดุนยามันจะต้องตอบสนองความต้องการของเขาในดุนยา นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ในสายตาของเขาจะมีแต่ความไม่พอ วะฟัรรกะ และวะฟัรรกะอะลัยฮิชัมละ และอัลลอฮ์ก็จะทำให้ ชีวิตของเขานั้นวุ่นวาย นะ แม้ว่าเขาจะทำงานที่เขาต้องทำนะเมื่อเหมือนมันจะสำเร็จเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอันนั้นเดี๋ยวจะประสบอุบัติเหตุเดี๋ยวจะมี ภัยพิบัติเข้ามาเดี๋ยวจะมีโรคระบาดเข้ามา ทำให้ชีวิตของเขานั้นวุ่นวายไปหมดนะ วะลัมยะตีฮิมินัดดุนยา อิลลามากุดดิรละฮูนะต่อให้เขาจะพยายามมากแค่ไหนก็ตามท่ามกลางความวุ่นวายแล้วก็ความวุ่นวายที่อัลลอฮ์จะเติมเข้าไปอีก ต่อให้เขาพยายามเลือดตาแทบกระเด็น ดุนยาที่เขาได้ ก็จะได้เท่าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้เขา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะเราลองสังเกตดูเถิด ว่าทุกวันนี้ บางคนนะ ใช้ชีวิตวิถีชีวิตของเขาแทบจะเหมือนกัน แต่ว่าคนหนึ่งนะ เหมือนเขาจะใช้ชีวิตแบบสุขสบายมากกับอีกคนหนึ่งมีปัญหารุมเร้าเดี๋ยวปัญหาจากครอบครัวเดี๋ยวปัญหาจากทรัพย์สินเดี๋ยวปัญหาจากอุบัติเหตุเดี๋ยวปัญหาจากนู่นจากนี่จากนั่น นะให้เขาพิจารณาดีๆใครก็ตามนะที่รู้สึกว่าชีวิตของเขานั้นอึดอัดชีวิตของเขานั้นวุ่นวายเดี๋ยวปัญหานั่นก็มาปัญหานี่ก็มา ลองสังเกตดูเถิดว่า ทุกวันนี้เนียดของเขาที่เขาทำอยู่นี่เพื่ออะไรกันแน่ แต่ถ้าหากว่ายังต้องการดุนยาอยู่ก็เตรียม รับกับความวุ่นวายที่มันมามากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะให้เราพยายาม ตั้งเจตนาของเราถึงแม้เราจะออกไปทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูตัวเองก็ตามสิ่งเหล่านั้นก็ถือเป็นอิบาดะห์นะให้เราตั้งเนียดของเรา เพื่อโลกอาคิเราะห์นะเหมือนดังที่บรรพชนรุ่นก่อน พวกเขาจะมีคำพูดติดปากของพวกเขาเสมอว่า อัดดุนยากอลีล เมาอิดุนะอัลอาคิเราะห์นะดุนยานั้นมันเล็กน้อยนะมันเล็กน้อยเหลือเกิน เมาอิดุนันอาคิเราะห์นะ ที่ของเราก็คืออาคิเราะห์นุ่นนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สั่งให้นบีบอกกับอุมมะห์ของท่านเช่นกันนะ กุลมาตาอุดดุนยากอลีล โอ้ มุฮัมมัดเอ๋ย จงบอกประชาชาติของท่านเถิดจงกล่าวออกไปว่ามาตาอุดดุนยากอลีลความเพลิดเพลินของดุนยานั้นมันช่างเล็กน้อยเหลือเกิน วัลอาคิเราะตุค็อยร อาคิเราะห์ต่างหากที่มันดีกว่านะลิมานิตตะกอสำหรับผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่า ผู้ใดก็ตามนะที่เขาปฏิบัติ ตามคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยนะอัลลอฮ์ก็จะให้เขามีชีวิตที่ดี นะแล้วผู้ใดก็ตามนะที่หันหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขามีชีวิตอย่างคับแคบนะพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะให้เราเลือกเอาเถิดว่า สิ่งที่ชีวิตของเราในดุนยานี้นะ ทุกอริยบทของเราในดุนยาที่เราใช้ชีวิตนี้นะเราใช้ชีวิตเพื่ออะไรกันแน่ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตเพื่อดุนยา นะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเพราะดุนยามันแค่เล็กน้อยเท่านั้นและก็ประเดี๋ยวเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเราตั้งมั่นอยู่กับอาคิเราะห์ดุนยาเราก็จะได้แถมอาคิเราะห์เราก็จะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนะ สุดท้ายนี้ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดอย่าได้ทำให้ดุนยานั้น เป็นเป้าหมายสำคัญของเราอย่าทำให้ดุนยานั้นเป็น จุดสิ้นสุดของความรู้ที่เรามี อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิล